ทำความรู้จักดิจิมอนในหนึ่งนาที เริ่มเลย Cherubimon Evil X Antibody ดิจิมอนระดับเมกาสายวัคซีน ชนิด Seraph Type หนึ่งในสามมหาเทวทูตยืนอยู่ในตำแหน่งสูงสุดเทียบเท่าเซราฟิมอน Cherubimon เป็นเทวทูตในร่างอสูรหน้าที่ดั้งเดิมคือพิทักษ์ kernel ของ Digital World แต่เนื่องจากเทวทูตที่ยืนอยู่ในจุดสูงสุดของความดี มีความสุดโต่งเกินไป จึงง่ายต่อการเข้าสู่ด้านตรงข้ามคือความชั่ว Cherubimon Evil คือผลลัพธ์ของการตกจากอุดมการณ์แห่งความดี และกลายเป็นเทวทูตสายพิพากษาที่บิดเบี้ยว เมื่อได้รับ X Antibody Cherubimon Evil เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ช่องท้องสามารถกักเก็บพลังงานความมืดแบบไร้ขีดจำกัด ได้รับความสามารถควบคุมความมืด ท่าไม้ตาย Lightning Spear ขว้างหอกสายฟ้าใส่ศัตรู พลังทำลายรุนแรงราวกับอสนีบาตจากพระเจ้า Heaven Judgment เรียกเมฆสายฟ้าขนาดมหึมาผ่าลงใส่ศัตรูราวกับการลงทัณฑ์จากสวรรค์ Darkness Prison ขยายลูกพลังความมืด ผู้ที่สัมผัสจะถูกขังจิตสำนึกไว้ในความมืดตลอดกาล การตกจากตำแหน่งสามมหาเทวทูตทำให้ความอิจฉาและความเกลียดชังโลกเพิ่มขึ้น Cherubimon Evil จึงกลายเป็นตัวแทนของเทวทูตที่เกลียดโลกซึ่งทอดทิ้งตน Cherubimon Evil X Antibody ปรากฏใน Digimon Reference Book Digimon Chronicle X Digimon New Century เทวทูตผู้ตกจากจุดสูงสุดเปลี่ยนความศรัทธาเป็นความแค้น Cherubimon Evil X Antibody และนี่คือ